Hi anybody สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาติ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยออกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องYouTube Channel เกกะ News นะคะ วันนี้เกกะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวความคืบหน้าของคดีของน้องแตงโมนะคะ ในส่วนของการที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะปิดคดี แล้วแต่ก็มีการเลื่อนออกไปนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่าที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะมีการแถลงข่าวปิดคดีของน้องแตงโมในวันที่ 18 เดือน 4 เดือนเมษายนปี 2022 นี้นั้นนะคะ ดูเหมือนว่าจะต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 22 เดือน 4 ปี 2022 นี้แทนนะคะ ก็เพราะว่าต้องรออะไร ก็รอคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ ในวันที่ 22 เดือนเมษายน 2022 นะคะ มันคือปีอะไร 2565 หรือเปล่าคะ จะรอคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ ในวันที่ 22 เมษายน ปี 2565 ใช่ไหมคะ <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้คุณอัดไม่ว่างนะคะ ไม่ว่างที่จะมาเข้าพบก็เลยมาขอเข้าพบในวันที่ 22 เดือนเมษายนแทนนะคะ ตำรวจบอกว่าจะนำหลักฐานสำคัญมาให้ดู เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของกฟผ.นะคะ จับภาพวินาทีที่น้องอยู่บนเรือ ซึ่งเหมือนกับน้องนั่งอยู่ท้ายเรือ นั่งยองๆแล้วลุกขึ้นมา แล้วก็หงายหลังตกลงไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวจะให้ทางสตูดิโอเอกชนชื่อดังนะคะ เร่งปรับแสงปรับอะไรให้มันชัดขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็จะนำมาแถลงเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะ ตำรวจมีสำนวนคดีเป็นพันพันหน้านะคะ 8 แฟ้มใหญ่ๆนะคะ ที่จะส่งให้ท่านผบ.ตร.ตรวจสอบรายละเอียดก่อนที่จะมีการแถลงปิดสำนวนคดีนะคะ มีการสอบปากคำพยานตั้ง140 กว่าปากนะคะ ตั้ง140 กว่าปากเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่ามีคลิปจากพลเมืองและก็ ได้มีคลิปจาก พลเมืองดีส่งมาให้นะคะ200 กว่าคลิปนะคะมีทั้งคลิปก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุนะคะซึ่งก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานและจังหวัดนนทบุรีศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1กองบังคับการและก็กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค1ตรวจสอบแล้วนะคะแม้ ช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเจ้าของสำนวนคดีนี้รวมทั้งหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำงานไม่หยุดนะคะร่วมกันตรวจสอบพิสูจน์ทราบ รายละเอียดของกล้องวงจรปิดนะคะคลิปวิดีโอต่างๆที่ประชาชนส่งมาที่อยู่ในโลก ที่เปิดเผยที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะคะตำรวจดูทุกคลิปนะคะว่ามีการตัดต่อไหมนะคะคลิปจริงไหมมีแต่ละคลิปมีต้นตอมาจากไหนใครเป็นเจ้าของคลิปคลิปไหนไม่เกี่ยวก็ตัดทิ้งไปนะคะก็เหลืออยู่ประมาณ80คลิปนะคะจาก200กว่าคลิปนะคะก็จะรวบรวมไว้ในสำนวนคดีส่วนวัตถุพยานต่างๆนั้นได้ตรวจสอบ เสร็จหมดแล้วนะคะ ตำรวจบอกว่าไม่ได้กดดันอะไรเลยนะคะทุกอย่างว่ากันไปตามพยานหลักฐานและหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจชุด <laughs> สืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีจะนำมาเปิดเผยแถลงข่าวปิดคดีคือภาพจากกล้องวงจรปิด2คลิปนะคะ2คลิปนะคะที่จะนำมาเปิดเผยในวันที่ตำรวจจะ แถลงปิดคดีนะคะ คลิปแรกก็คือเป็นคลิปที่ได้มาจากบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งนะคะที่ด้านหลังของบริษัทแห่งนี้ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเป็นช่วง 4:32 น.นะคะ 4:32 น.ของ คืนวันที่ 24 นะคะเมษายน 2565 นะคะบนเรือมี 6 คนนะคะเห็นมี 6 คนนะคะช่วง 4:32 น.นะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งได้จากกฟผ.ที่บางกรวยนะคะเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุแล่นผ่านฝั่งตรงข้าม ช่วง 4:33 น.ของคืนวันที่ 24 เมษายน 2565 นะคะเป็นช่วงที่เกิดเหตุเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดเหตุเลยที่บอกว่าน้องตกเรือนะคะ ตำรวจส่งไปให้ทางสตูดิโอของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งขยายภาพเพิ่มความละเอียดความคมชัด ของคลิป ให้มากขึ้นนะคะให้คมชัดมากขึ้นเพราะว่าคลิปนี้สำคัญมาก เพราะว่าเห็นเป็นเงาคนนั่งยองๆที่ท้ายเรือแล้วขยับลุกขึ้นแล้วก็หงายหลังตกเรือแล้วก็หายไปนะคะ และก็มีการนำ GPS ได้มีการนำ GPS บนเรือนะคะมาทำการเปรียบเทียบกันก็ปรากฏว่าทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดเลยนะคะก็เลยเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ สองคลิปนี้นะคะได้เก็บรักษาไว้นะคะยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ยังไม่เคยนำมาเปิดเผยที่ไหนนะคะรอวันแถลงปิดคดีทุกคนจะได้เห็นและก็คลายข้อสงสัยทุกอย่างได้หมดเลยนะคะเจ้าหน้าที่เขายืนยันแบบนั้นนะคะ ตอนแรกว่าจะแถลงปิดคดีในวันที่ 18 เดือน เมษายน 2565 ซึ่งเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะคะแต่ต้องมีการเลื่อนออกไปก่อนก็เพราะว่าต้องรอสอบพยานปากสำคัญ คนสุดท้ายนะคะ ในวันที่ 22 เดือนเมษายนนี้ก่อนนะคะพยานปากสุดท้ายคือใคร <laughs> พยานสำคัญปากสุดท้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ของเรานี่เองนะคะก่อนหน้านี้ตำรวจได้เคยเชิญคุณอัดมาให้การกับตำรวจแล้วนะคะแต่คุณอัดไม่ว่างและขอมาพบตำรวจในวันที่ 22 เดือนเมษายนนี้แทนนะคะโดยบอกว่าจะเอาหลักฐานเด็ดนะคะซึ่งยืนยันว่าน้องไม่ได้ตกท้ายเรือพร้อมกับจะ พาพยานผู้เชี่ยวชาญเรื่องแสงและเงานะคะมาให้การกับตำรวจด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแสดงว่าทางตำรวจไม่ได้เร่งปิดคดีนะคะก็เลยต้องรอคุณอัดมาให้ปากคำเขาว่างั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ หาว่าคุณอัดมีหลักฐานสำคัญแล้วทำไมตำรวจรีบปิดคดีก่อนล่ะทำไมไม่ดูหลักฐานจากคุณอัดก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะเกรงว่าจะมีเรื่องมีราวกับพี่อัดนะคะแล้วก็ ประชาชนก็อาจจะไม่พอใจนะคะก็เลยต้องรอเพราะไม่อยากให้มีเรื่องแล้วก็ปัญหากับทั้งคุณอัดแล้วก็ <coughs> ประชาชนทั่วไปนะคะ ส่วนทางด้านของคุณนิติธรล้ำเหลือนะคะทนายนกเขานะคะ และก็ทางคุณเต้นะคะมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะคะ จะไปยื่นเรื่องที่ DSI ให้มีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบในคดีของน้องนะคะที่ทางทนายตั้มสิทธานะคะเคยพูดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้มีการเซ็นรับรองว่า ผู้ต้องหาทั้งสองคน คือคุณปอและคุณโรเบิร์ตนั้นที่เข้ามาให้การกับตำรวจนั้น ให้การโดยปกตินะคะไม่มีท่าทางพิรุธอะไรเลยนะคะแต่ทาง แต่ทางด้านอาจารย์เดชานะคะก็กล่าวว่า มันไม่มีผลต่อรูปคดีเลยนะคะมันไม่มีผลต่อรูปคดีแล้วล่ะก็เพราะว่า ประเด็นหลักเหลือแค่สอบปากคำปากสุดท้ายก็คือคุณอัดเท่านั้น อาจารย์เดชากล่าวว่าอาจารย์กับคุณแม่นะคะไม่ได้ขัดขวางหากว่าใครจะไปยื่นหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าตอนนี้สำนวนคดีมันสรุปได้แล้วว่าน้องตกเรือ ที่ท้ายเรือจริงๆนะคะไม่ใช่หัวเรือแล้วก็ไม่ใช่การฆาตกรรมอย่างแน่นอนนะคะ ก็ให้รอตำรวจ สอบปากคำคุณอัดวันที่ 22 เดือนเมษายนนี้ก่อนนะคะแล้วตำรวจจะแถลงปิดคดีในวันที่ 22 เดือนเมษายนนั้นเลยนะคะหรือว่าจะแถลงในวันอื่น ต่อจาก หลังจากที่ คุณอัดมาให้ปากคำแล้วนะคะ แต่ทางคุณอัดบอกว่าไม่อยากให้ตำรวจ เอาตนไปอ้างเพื่อเลื่อนแถลงปิดคดีอะไรเลยก็เพราะ ถ้าตำรวจมีหลักฐานอะไรนะคะ ที่คิดว่าพร้อมแล้ว ครบแล้วถูกแล้วก็แถลงไปเลยสิจะมารอว่าต้องรอสอบปากคำ คุณอัดก่อนทำไมนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของพี่อัดช่วงนี้ก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพยานของผมอ่ะ จริงๆคุณไม่ต้องรอดิในเมื่อคุณมีพยานหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนแล้ว แล้วคุณก็ประกาศแถลงข่าว ว่าจะปิดสำนวนคดีวันที่ 18 เมษาถูกไหม แล้วคุณ เห็นทนาย ของแม่บอกว่า ผมไม่ใช่สาระสำคัญ พวกผมคือพวกที่ อะไรหิวแสง แล้วก็ที่สำคัญคือ เราไม่ได้มีหลักฐานสำคัญอะไรที่จะทำให้คดีมันพลิกไปได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่วันนี้คุณออกมาแถลงว่า คุณต้องรอผู้เชี่ยวชาญของเราเพียงคนเดียว แล้วถึงจะแถลงข่าวได้ อ้าว มันใช่หรือเปล่า ตกลงถ้าคุณมีจริงทำไมคุณไม่แถลงอ่ะ
แล้วคุณอัดก็ยังบอกอีกนะคะว่า คุณอัดมีหลักฐานเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนบนเรือทุกคนนะคะหลักฐานนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าใครพูดจริงพูดเท็จยังไงนะคะ วันพุธที่แล้วก็ในวันพุธที่ 20 เดือนเมษายน 2565 นะคะคุณอัดก็จะเปิดเผยหลักฐานนี้นะคะเอาคลิปนี้เอาหลักฐานชิ้นสำคัญนี้นะคะซึ่งจะมีความสำคัญต่อคดี จนถึงขั้น ที่คุณอาจบอกว่าตำรวจจะต้องนำเข้าไปพิจารณาในสำนวนและอาจมีผลทำให้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนคดีจะต้องเลื่อนการสรุปสำนวนคดีออกไปก่อน โดยไม่มีกำหนดอย่างแน่นอนนะคะ
คุณก็รอดูแล้วกันว่า20 21 22จะเกิดอะไรขึ้นในคดีน้องแตงโม และจะมีคนกี่คนที่ถูกดำเนินคดี
สังคมจะกระจ่างจากที่ตอนนี้อึมครึมหรือแบบ
สังคมจะรู้เลยว่า มันช่างบัดซบจริงๆ
พี่อัดบอกว่า มันช่างบัดซบจริงๆนะคะถ้าได้รู้ ในสิ่งที่คุณอาจจะนำมาเปิดเผยนั้นนะคะจะได้รู้ว่า มันบัดซบจริงๆนะคะก็รอดูนะคะว่า ใครจะจริงจะเท็จใครจะบัดซบหรือไม่บัดซบยังไงนะคะแล้วทางคุณอัดก็บอกว่าได้ประสานกับ กองบังคับการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเอาไว้ด้วยนะคะถ้าหากนะคะถ้านะคะใช้คำว่าถ้านะคะถ้าปรากฏว่าตำรวจชุดสืบสวนคดีนี้นะคะทำคดีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ก็จะยื่นเรื่องไปเลยนะคะจะให้เอาผิดเจ้าหน้าที่ทั้งคณะเลยนะคะ ซึ่งคุณอัดบอกว่าคดีนี้นะคะดูเหมือนว่า พลตำรวจตรีนะคะจะใหญ่กว่าพลตำรวจโทนะคะ จะสั่งการ ที่ใหญ่กว่าพลตำรวจตรีนะคะจะใหญ่กว่าพลตำรวจโทนะคะที่จะสั่งการทำให้พยานหลักฐานต่างๆมันอยู่ผิดที่ผิดเวลาได้นะคะ ได้สร้างหลักฐานเท็จนะคะให้มันไปสอดรับกับคำให้การของคนบนเรือและเหมือนกับจะปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะคะก็ไม่รู้ว่า พลตำรวจตรี ท่านไหนนะคะที่จะใหญ่กว่าพลตำรวจโทนะคะ เราฟังนะคะลุ้นใหญ่เลยนะคะอยากให้ถึงวันที่20เร็วๆจะได้ดูจะได้รู้จะได้เห็นจะได้ยินว่า เรื่องราวความจริงแล้วมันเป็นยังไงนะคะที่พี่อัดบอกว่า มีคลิปหลักฐานเด็ดที่ยืนยันว่าน้องไม่ได้ตกท้ายเรืออย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ คุณอัดยังบอกว่า มี ประวัติพฤติกรรมของทุกคนบนเรือทุกคนนะคะ แล้วก็ มารอดูนะคะว่า พลตำรวจตรีท่านนั้นเป็นใครนะคะที่สั่ง พลตำรวจโทได้นะคะถึงขนาดให้ทำสร้างหลักฐานเท็จพยานเท็จขึ้นมานะคะ เพื่อให้ ไปสอดรับกับคำให้การของคนบนเรือนะคะแล้วก็พยายามจะปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุดโดยให้ออกมาในรูปของอุบัติเหตุนะคะซึ่งคุณอั๋นก็ ขัดแย้งยืนยัน คือมีความเห็นขัดแย้งแบบ 100% เต็มเลยนะคะ เรามารอดูกันนะคะว่าถ้าหากพี่อัดเอา หลักฐานชิ้นสำคัญนั้นมาเปิดเผยในวันที่ 20 นี้นะคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่ยังจะ คือถ้าพี่อัดเอาหลักฐานนั้นมาเปิดในวันที่ 20 นะคะ และวันที่ 22 นั้นเข้าไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะบอกปิดจะแถลงปิดคดีในวันที่ 22 นั้นเลยหรือไม่ หรือว่าจะ ติดติดขัดขัดอะไรหรือเปล่ากับหลักฐานพยานต่างๆ เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ คำพูดที่ว่าพลตำรวจตรีใหญ่กว่าพลตำรวจโท มันจะสะเทือนไปทั้งวงการ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนชุดนี้หรือไม่ยังไงนะคะ คดีนี้จะจบลงยังไงนะคะ ใครจะเจ๋งกว่าใครนะคะ Who is the best นะคะ ใครเจ๋งกว่าใครนะคะพลตำรวจ ตรีจะใหญ่กว่าพลตำรวจโทได้ยังไงนะคะ ก็ลองติดตามดูต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเกกะก็มีเรื่องมานำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้เกกะนิวส์มาโดยตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you so much. Take care. Bye bye.